วันนี้เรามาทำเมนูไก่ผัดตะไคร้กันนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยแซ่บๆเลยละจ้า ใช้สะโพกไก่ ห้าร้อย กรัม และส่วนผสมเครื่องแกงเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีพริกไทยดำก่อนค่ะ เรามาโขลกกันก่อนนะคะ พอโขลกพริกไทยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่พริกกระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะคะ โขลกให้เข้ากันค่ะ พอหยาบๆแล้วก็ตักมาพักไว้ ใส่น้ำลงไปในครกจะเป็นน้ำล้างครกเวลาเราผัดอีกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จากนั้นเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ หนังไก่ที่เราตัดออกมาไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะมาทำเป็นน้ำมันหนังไก่ที่จะใช้ผัดต่อได้เลยค่ะ คนจนน้ำแห้งนะคะ แล้วก็ได้น้ำมันจากหนังไก่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงของเราลงไปนะคะ ที่เราโขลกไว้แล้วนั้น ผัดให้เข้ากันจนได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็จะเอาไก่ของเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันจนไก่สุกนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปอีกหน่อยนึงที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อที่ไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ ไก่สุกแล้วเรามาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วหวานดำนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จนน้ำตาลละลายเข้ากับผัดของเรานะคะ ชิมดูแล้วรสชาติพอใจ สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ที่เราซอยไว้ แล้วก็ใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย อร่อยมากเลยล่ะค่ะ ต้องเตรียมข้าวเยอะๆหน่อยนะคะ คงจะได้เบิ้ลข้าวกันละค่ะ เมนูนี้จ้า